ก็ซื้อตัวแล้วไปซื้อสองสอง
คือ สิพาไปพาเดินนะพี่น้องเจเพิ่นก็สิไปส่งวันนาลี บอนหอดที่โอ้ขอบมกขอบใจ เพิ่นก็ดิคือถอดอะไรอาวรณ์ก็ คือว่าเลยนะพี่น้องความจำเป็นมัน เว้าเรื่อง ภาระ ก็ต้องได้อำลาพาจากมีพบมันก็ต้องมีจากพี่น้อง มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกมนุษย์เนาะ <laughs> สถานที่ ไปเลยเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อเตรียมแล้วเด้อบัดนี้อำลาพาจาก ไปเด้อเด้อบ๊ายบายเด้อบัดนี้เด้อยายเด้อบายบาย
กระเป๋าพายย้ายเอาขึ้นให้ไปล่ะ
ใจคุณยาย ยายกอดบัดสุดท้าย
เฮ้ยกอดบัตรสุดท้ายโอ้ย
เพื่อสิได้มาอีก
เอาเขาเอาอย่างนั้นละตีไป
คุณยายสั่งลาลูกหลาน อยู่ดีมีแรงเด้อยาย
ไปไปโชคดี
ทองคำ
ทองคำ
ไอ้
แต่เราทองคำ
ไอ้เขาทองคำ
อันนี้ ไปโชคดีโชคดีเออไปโชคดีเลย
สิกินซ้ำใด มาใหม่ พอแต่ขึ้น
ไปไป
พอพอแต่ลงจากรถเรา
ได้
นี่ก็ยายอีกนี่ก็ยายทั้ง เอฟ ซี พร้อม ทั้งเป็นยาย เอฟ ซี
ไปขึ้นรถ
ไปไป
จังหน่อยสิตกรถ เกาะแน่นๆ พอพอพอไปเอาถุงมาโอ้ยน่ะ
ถุงเก่ามันมันใส่บ่ได้มันเต็มติ
ถ้าพื้นไหนที่มันแบบ
อยู่ดีแม่นะแม่เด้อ
อะไรเนี่ย ไปแยกไว้ก่อนถ้ามีแดดเราค่อยเอาไปปั่น
จ้าตัวเอง
แต่เก็บเก็บให้มันเรียบร้อยไว้ก่อน
กินอยู่ค่ะแล้วบ้างไม่กินเม็ดหลายกินเค็มหลายหน่อไม้สมนะ อยู่ดีแม่
ไอ้บักแอนมึงนี้ ตาออกเลย เฮ้ยบ่ได้บอกอีมันเลยเลย
มาเด้อ มาเด้อประมาณ อยู่ดีแม่งเด้อ
ไปเด้อบักลาเด้อ
จ้าเมื่อเด้อจ้า อยู่ดีแม่งเด้อ จ้า
บ๊ายบายลูก
อยู่ดีแม่งอยู่ดีแม่ง
มาอีกนะ
จ้า อยู่ดีแม่งเด้อยายเด้อเสียเลยครับตุนคู่ข่อยนะ คู่ข่อยได้ฟังได้แล้ว มายามได้
มามาขนาดแล้ว
มาเจอจะเขื่อ
เฮฮาปาร์ตี้ทุกคนเข้าห้องน้ำก็จะพาน พานหมองหันโดยที่พวกเจ้เนี่ยสามสี่คนมาเนี่ยก็คือ มีกระเป๋าเงินมีอะไรเดี๋ยวก็เที่ยวควักเที่ยวควักน่ะเจ้ได้มีความรู้สึกว่า แม่มากรุงเทพแล้วทุกครั้งเนี่ยสองสามเดือนมารับแม่ทีนึงเนี่ย มารับ